ไฮไลท์ที่เมสซี่ยกลูกจุดโทษให้กับโจเซฟ มาร์ติเนสในแมตช์ล่าสุดของอินเตอร์ไมอามี่เป็นที่พูดถึงอย่างมากในช่วงที่ผ่านมาครับแต่หนึ่งในโมเมนต์สำคัญคือหลังจากที่มาร์ติเนสซัลโวประตูเข้าไปแล้วหลังจากที่เจ้าตัวหันมาดีใจกับเพื่อนร่วมทีมเจ้าตัวยังไม่ลืมเพื่อนรักคนสำคัญและท่าดีใจคู่กันที่แม้ว่าเวลานี้ทั้งสองจะอยู่กันคนละซีกโลกครับคิดว่าทุกคนน่าจะเคยผ่านตากันมาบ้างกับท่าฉลองประตูของสองเพื่อนรักอย่างมิเกล อาเมรอนและก็โจเซฟ มาร์ติเนสที่เคยเป็นไวรัลมาแล้วในโลกฟุตบอลกับท่าฟิวชั่นที่มาจากการ์ตูนสุดมันของวัยรุ่นพลังคลื่นเต่าอย่างดราก้อนบอลครับ ที่ทั้งสองเพื่อนเลิฟเคยรวมร่างกันแล้วณรังแอตแลนตายูไนเต็ดครับก็อย่างที่ทุกคนรู้นั่นแหละครับมิเกล อาเมรอนฟอร์มเทพจัดจนไปเข้าตาสาลิกาดงก็เลยต้องย้ายออกจากรังแอตแลนตาเป็นคนแรกส่วนเพื่อนซี้จากกาลทวีปปัจจุบันก็อยู่กับทีมของป๋าเบคแฮมที่อินเตอร์ไมอามี่ถ้าเพื่อนๆนึกไม่ออกก็คนที่เพิ่งจะแอสซิสต์สวยๆให้กับเมสซี่ไปเมื่อนัดที่ผ่านมานั่นแหละครับเอาจริงๆทั้งสองห่างกันคนละซีกโลกเลยครับและเวลาที่เคยร่วมทัพกันมามันก็ผ่านมาหลายฤดูกาลแต่น่าประทับใจครับที่มิตรภาพของทั้งคู่มันแข็งซะยิ่งกว่าสนับแข้งที่พวกเขากำลังสวมใส่ครับ27 กรกฎาคมที่ผ่านมา มิเกล อาเมรอน ฟิวชั่นเหงาๆเพียงคนเดียวหลังซัลโวประตูให้กับนิวคาสเซิลในเกมกระชับมิตรที่บินมาเตะยังถิ่นเก่าในรังของแอตแลนตายูไนเต็ดครับหลังจากวันนั้นไม่นานวันที่ 3 สิงหาคมโจเซฟ มาร์ติเนสกดประตูจากลูกจุดโทษให้กับอินเตอร์ไมอามี่ก่อนทำท่าฟิวชั่นเพียงคนเดียวเช่นกันด้วยสีหน้าที่เรียบเฉยครับกว่า 5 ฤดูกาลมาแล้วที่ทั้งสองอยู่คนละเส้นทางลูกหนังกว่า 5 ฤดูกาลที่ทั้งสองไม่ได้ลงเล่นเคียงข้างกันแบบในวันวานที่เคยเป็นกว่า 5 ฤดูกาลที่ทั้งสองไม่ได้ฟิวชั่นร่วมกันมาครับและก็กว่า 5 ฤดูกาลครับที่ทุกครั้งหลังจากที่พวกเขายิงประตูได้พวกเขายังคงฟิวชั่นเพื่อสื่อถึงเพื่อนรักที่กำลังโลดเล่นอยู่บนเส้นทางลูกหนังในอีกซีกโลกหนึ่งครับมิเกล อาเมรอนและโจเซฟ มาร์ติเนสกับท่าฟิวชั่นแห่งมิตรภาพบนโลกลูกหนังครับเอาละครับและก่อนจากกันไปขอฝากทุกคนช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TADGAME ได้ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ